สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Euro Truck Simulator 2 นะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับรถบัสนะครับผมก็จะขับรถบัสของทีมงานนฤมิตนะครับผมภารกิจของเราในวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาพนักงานโรงงานนะครับผมไปเที่ยวอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะให้เสี่ยปาล์มนะฮะเป็นหัวขบวนนะครับไปทุกคนก็เดี๋ยวเราจะให้เสี่ยปาล์มนะครับนำขบวนไปเลย
มาครับผม อุ่นเครื่องรอละ เราปิดประตูก่อนพี่ไม้ไม่เปิดประตูให้เขาขึ้นนะพี่
ไอเกมไอ เนี่ยรถพี่สตาร์ทยังวะ
กดตัวอีไงพี่
โอ้ไม่ได้ขับรถบัสว่ะไม่ได้ขับรถบัสนานนะครับแบบว่าขับไม่ค่อยเป็นนะเดี๋ยวผมขอขับภายในแล้วกันนะทุกคนนะ
ผมมองมัน
อยากขับแบบ สมจริงอะไรประมาณนี้อ่ะทุกคน
นี่ มุมมองผู้โดยสารแล้วทุกคนนะ
<laughs>
<laughs> เอากล้องมาสิงไว้ในตัวรถบัสนะผม
ไปครับไปครับโอ้โหเสียปาไปนู่นแล้ว
ก็รถออนไลน์เนาะทุกคนเนาะ
เล่นมุมมองภายนอกไม่ได้เลยนะ
รถออนไลน์นี่คือเราก็จะเห็นรถเขาลอยนะผมลอยนิดหน่อยนะผม
ไปครับผม
ลอยจากถนนนิดหน่อยนะทุกคนนะ
เอ้ย
เอาง่ายก็คือเรียบร้อยพี่ไหม
นี่เอ้า เอ้า
ไปไหนไม่รู้ทำไม
รถพังนะพี่
โอ้รถชนนะครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
บอกแล้วให้สมจริงโอ้โห
ครับสมจริงครับสมจริงเดี๋ยวผมไปตัดออกครับสมจริงแน่นอน
เออ
<laughs> หยอกหยอก
ไม่มีคำว่ารถไม่พังนะพี่รถพังได้นะเออ
นะฮะ โอ้โหเมื่อกี้นะฮะ
เลี้ยวขวานะบัสสอง
เมื่อกี้แบบตกหลุมนิดนึงตกหลุมนะครับเมื่อกี้ตกหลุม
ถ้าเป็นเมื่อกี้ก็น่าตัดอีกแล้ว เออเขาไม่ดูรถข้างๆเลย
<laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสมจริงแน่นอนครับคลิปนี้เดี๋ยวผมไปตัดออก
เราผมก่อนจะเราผมก่อน
โอ้ผมไม่ได้ขับนานอะ
จะเราผมก่อนจะเราผมก่อน
ไอ้มุกกล้องมันขยับพี่เกมไอ้พี่ไหม
ไปฮะทุกคนนะ
รอด้วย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 เพราะว่าเมื่อกี้รถ MPV มัน
มุมมองคนนั่งครับอันนี้ภายในสวยมาก
ครับ 3 4 5
ไปครับไปรุ่น
7
ขึ้นซ้ายครับพี่ขึ้นซ้ายเลย
9 1หาผม
ด้านหน้าทางบีบนะทุกคนนะ
วันนี้มีขึ้นข่าวไหมครับวันนี้เสียปาล์ม
โอ้ย up speed
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
นั่น ถูกับรถไอ้รถเก่งไปละ
ได้ยินแต่เสียงรถไอ้ปาล์มอ่ะเสียงรถไอ้ปาล์มแบบว่าคือแบบลั่นมาก
คันข้างหน้า คันข้างหน้าไม่คิดจะรอกันเลยเหรอจอดแป๊บนึงจอดแป๊บนึงได้ไหมพี่ผมลืมปิด truck speed limiter มันได้90อ่ะใช่ไหมของคนอื่นได้90ไหม
ไอ้ปาล์ม ไอ้ปาล์มเบรกใส่พี่สายดักเลยเมื่อกี้นี่
ของคนอื่นมีของคนอื่นความเร็วเกิน90ไหมของพวกพี่ขึ้นเกินไหม
ยังไม่ขึ้นครับ
รถพี่จะพังแล้วนี่
ผมยังไม่ได้เหยียบเลย
มาผมรถพี่ไม้อยู่ข้างๆเรานี่เองนะทุกคนนะ
แล้วผมจะพังแล้วนี่
นี่คันขาวๆข้างหน้าผม
หาที่ซ่อมได้ไหมอ่ะ
นั่นบอกแล้วเขาไม่สมจริงอ่ะเห็นไหมผมบอกแล้ว
เปิดคลิปปุ๊บชนปั๊บ
เออไม่ได้ขับนานเว้ย เราก็ไม่ค่อยแบบ
ผมบอกให้ทิ้งระยะห่าง
ไม่ค่อยชิน เอาอีกแล้วคนนี้เอาอีกแล้ว
ผมรอครับ
ไม่เชื่อครับคันข้างหน้าคีโมครับ
จะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนได้ไหมครับ
ต่อเราออกกันเลยครับ
คันหน้าคีโมครับผม
แล้วก็กดต้นไหนกันวะ
แบบนี้ไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> ตัว X ตัว X
กด X ค้างพี่
ฮัลโหลครับ
อ่าได้ยิน ฮัลโหลครับ
มาครับวันนี้เราจะมาขับแบบสมจริงฮะวันนี้เมื่อกี้ก็
พี่ไม่อยู่ไหนกันเนี่ย แยกหน้าเลี้ยวขวานะครับ
อย่าไปใส่ใจ ตกใจหมดเลย
เลี้ยวขวานะครับ
เป็นการบูทไมค์แบบนี้นะชะลอนะพี่
โอเคครับ
เขาขับไม่สมจริงก็ ซีมองแท่งได้นะทุกคนนะ ไฟลงไฟเลี้ยวอ่ะ
นี่ใครอยากดูสดจริงก็มาช่องศักดิ์ชัย SC ได้นะครับ
ผมก็สมจริงครับเดี๋ยวผมไปตัดฉากที่ผมชนออกครับเดี๋ยวสมจริงแน่นอน
ไฟลงไฟเลี้ยวอ่ะพี่ไม้ พี่ไม่เปิดไฟเลี้ยวหน่อยเหรอพี่
ไม่เปิดครับผม
แล้วทำไมผมไม่เห็นไฟเบรกของพวกพี่เลย
อ๋อไปอย่างแรง
รถสิบล้อครับผมขอทางหน่อยครับ
ไม่ผมขับไม่ได้เบรกไง เชียร์แล้วเชียร์แล้วเอ้ย
ไม่ คันข้างหน้าจอดอ้อเรียบร้อยแล้วพี่ไม้ไปแล้ว
ไอ้ปาล์มบอกเริ่มหงุดหงิดแล้วไอ้ปาล์มบอก
<laughs> มาเลยมาเลย
อ๋อเหรอผม ความเร็วได้เท่าไหร่อ่ะปาล์ม
ยังเหยียบไม่สุดเลยครับ
ไม่ตอนนี้มันล็อกความเร็วไว้ที่
ไอ้ปาล์ม
50 ครับ
90 ไมล์เดียวเอง
รถเองพังไหมน่ะปาล์ม
50 50ได้เลย ไม่ฟังครับไม่ได้ชนอะไรเลย
ใช่เพราะผมไม่ชนเลยเลยนะ
ไม่พี่ชนเองอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไม่นะ
ตาย มีแต่พี่
ไม่ขึ้นในเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
มีแต่พี่ไม้อะไปชนมั่วโอ้โห
ไม่มีชนครับเมื่อกี้ไปดูคลิปผมได้ครับ
วิ่งได้ประมาณ 56ครับ56
พี่วิ่งมาเป็นร้อยนี่
ใช่เหรอ
ตายครับผม
ใช่ เนี่ยเป็นร้อยเนี่ยมันขึ้นใน
ออกตัวไหนวะ
GPS นี่
ผมได้50กว่าเอง
ของผมได้90ความเร็วของผมมากสุดอะของพี่เป็นร้อยเหรอ
ใช่ครับ
90หน้าไม้นะพี่ ของผม90ของผม90งั้นจอดเดี๋ยวจอดแป๊บนึงได้ไหม
เนี่ย โอเคโอเค
จอดแป๊บนึงจอดแป๊บนึง
เรื่อยๆครับ
จอดแล้วจอดแล้ว
จอดแป๊บนึงครับผม
จอดแล้ว
เขาข้างทางสิฮัลโหล
จอดแล้ว
ขอคันหน้าเขาไม่จอดเลยอ่ะ
จอดแล้วนี่
เขาไม่จอดเลยอ่ะผมก็ พยายามเหยียบตามอยู่เนี่ย แล้วผมมาโดนล็อกไว้ที่90อ่ะ
รถผม50เองนะ
ที่โม้50 90นี่ตามไม่ทันเลยอะ
ใช่เหรอ
เออ
ผมดูไอ้ GPS ภายในอ่ะ
เออนั่นแหละ90ตามไม่ทัน เราด้วยเราด้วยเราด้วย
ป้ามันปาดไปปาดมาแล้วดูมันขับดิ
ชะลอก่อนชะลอ
<laughs>
ชะลอชะลอชะลอ
ไม่ผมไปผิดทางอ่ะ
ฮะ
เดือดร้อน
ผมดูแบบไม่เห็น
เดือดร้อนคนตามนี่เดือดร้อนคนตาม
ใจะเย็นรอก่อนรอกันก่อนโอ้โหเขาไปไม่รอเราเลย
รออยู่เนี่ยพี่จอดรออยู่เนี่ยพี่ว่าจะหาอะไรกินอยู่เนี่ย
สักครู่นะทุกคนนะผมขอมาปรับไอ้นี่ก่อนความเร็วก็ว่าอยู่ทำไม
มาเดี๋ยวผมขับช้าๆมา
ความเร็วมันไปไม่ถึงไหนนะทุกคนนะ
เห็นไหมเบรกนะ
ไหนวะ
รถเก่งรถเก่งมุด
เออไหนวะ truck speed limiter นี่ไงว่าอยู่ความเร็วไม่เกิน90ไปครับผม กำลังออกตัวไปใหม่แล้วทุกคนนะนฤมิตครับผม
รถบ้านดังอยุธยานะทุกคนนะ
สองคันหน้า
เสียงอย่างลั่นเลยอะ
สองคันหน้าสองคันหน้าเขาไปไม่รอเราเลยนะครับผม
อันนี้เสียงรถใครวะเนี่ยลั่นๆเนี่ยเสียงรถพี่หรือเปล่าวะ
เสียงรถพี่ไม้นั่นแหละผมไม่ได้เหยียบนะเนี่ยผมปล่อย
เอาเหรอ
ไหล พี่เกมอยู่ไหนอ่ะ
อยู่หลังเลยอะ
ผมปล่อยไหลมาอยู่นะ
คันข้างหน้าไม่จอดรอเลยนะทุกคนนะ
คันข้างหน้าไม่จอดรอเลยนะทุกคนนะ
ช้าครับช้า
นั่นดูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาติดตามช่องน้อยเกมดีกว่าครับผมมาติดตามช่องน้อยเกมดีกว่านะ
ช่องน้อยเกมดีกว่าครับผมมาติดตามช่องน้อยเกมดีกว่านะ
ตัดออกครับฉากนี้ตัดออกครับ
ไม่ตัดไม่ตัด ไปครับผมโอ้โหสองคันข้างหน้า
โอ้โหไอ้ปาล์มพาขับดู
อะไรอะพี่
แล้วดูมันพาพี่ลัดอะไรมาไม่รู้นี่เมื่อกี้นี่
เอ๋อไปไหนอะ
ไปครับวิ่งขวาครับวิ่งขวาครับยาวๆ
เข้าทางไหนกันนะ
ด้านขวาเลยครับ
พี่จอดรออยู่
ทาง
งงกับแผนที่อยู่นี่เจอละเจอละเจอละเจอสองคันหน้าละ
เห็นไหมพี่จอดรอ
เหมือนว่าผมจะขับเลยทางเลี้ยวตอนนู้นมานะมันก็เลยพาไปทางนี้แต่
เออ โอ้กิโลอะ
ชิบหายผมชนแล้ว
กี่กิโลอะ
ไอ้ปาล์มเบียดไอ้ปาล์มเบียด
มาครับผมรถเราก็อย่างแรงจัดเลยนะทุกคนนะ
ขับภายในยาวๆครับ
มาครับผม
เอ้ยอะไรวะน่ะโอ้รถด่วนรถด่วนอุ้ยไอ้ปาล์มดู
ไป
โอ้ เอาเรื่องครับแรงจัดแรงจัด
รถแรงครับผม ข้างหน้ามีโค้งหักนะปาล์มไปทางไหน
เอาต่อให้ครับ
พี่ชะลอนะพี่
ไปขวานะ
นั่นแล้วเขาก็หักขวาเข้าแบบกระทันหันไง
นี่แหละมันพาพี่ขับแบบนี้แหละดู
แล้วไม่เปิดไฟลงไฟเลี้ยวไม่บอกอะไรตั้งแต่แรกนะทุกคนนะ
ไปครับ ปาดรถเก๋งไปด้วยแล้วเอ้าชิบหายแล้ว ไปตบรถเก๋ง
ชนนะพี่ชนนะ
ชนไปแล้ว ชิบหายแล้ว
ตายคันข้างหน้าคันข้างหน้า
แล้วก็เลี้ยวขวาลงขวานะ
โอเคครับผม
ลงขวาอีกแล้วเหรอ
ชะลอ
ขวาไหนวะ
นะครับผม
ใช่พี่ชะลอนิดหน่อย
ชิบหายแล้ว
รถบางปามนี่อย่างกับจินนี่นะทุกคนนะรถล้อลอยไปบนฟ้าแล้วนะ เอาไอ้ปาล์มโดนรถตัดหน้า
ชิบหายแล้ว
เออปาล์ม เรียบร้อยพี่รถตัดหน้า
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
รถตัดเข้ามาเลย
ใช่ไหมพี่เกม
ไฟก็มาแรงด้วย
พี่เกมก็เห็นใช่ไหม
ทำไมเออพี่เห็นอยู่พี่ก็โดนกับเองเนี่ย ติดไฟแดงนะไฟแดงจอดด้วย นั่นคันข้างหลังเขาอื้ออะไรอ่ะ
<laughs>
เครื่องสุดท้ายเลยนะทุกคนนะคันข้างหลังอ่ะ คันข้างหลังเขาก็เครื่องสุดท้ายแหละไปเดี๋ยวเขียวละ ไปครับผม ไปไปไป อะไรเนี่ยเหมือนเราขับวนเลยนะปาล์ม
นั่นแหละปัญหาก็คือตรงนั้นเนี่ยผมปามาผิด
โอ้แย่เลยอ่ะทุกคน
เจอเมืองไหนก็แวะเมืองนั้นแหละเดี๋ยว
เอ้ย
ง่ายๆอ่ะ
ตาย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 
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะ
เลี้ยวซ้ายนะผม
ชิบหายแล้วพี่อยู่ผิดเลน
เออ
มีเพื่อนแล้วเว้ย
เออ
<chuckles> และปลาคนอื่นรถผมเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยนะ <chuckles>
ซ้ายนะพี่
<laughs>
ไปเขียนแล้วครับมาเลย ไปซ้ายนะ
นะครับ
เสียงรถเขาทำไมมันดูลั่นจังอะรถเราทำไมไม่ลั่นเลยอะ
โอ้ <laughs> เกม โอ้เกมเบียดพี่เลยว่ะ
เสียงรถพี่ไหมโอ้
มันมีตั้งสองเลนอะโถ
damage ขึ้นเท่าไหร่แล้วพี่
เต็มแล้ว
ฮะ
เต็มแล้ว
เกินถามจริงพี่
จริงเนี่ย
งั้นพี่ไปซ่อมก่อนแล้วบินมาหาพวกผมก็ได้นะจริงๆอ่ะ
มันบินยังไงละ
มันบินแล้ว warp มาได้นะพี่มีมุมมองพี่โหลดมุมกล้องบินมาไหมอ่ะ
มี
โอเคครับผม
มันวับยังไงแล้วนะไออะไรนะ F9 อะไรนั่นอะ
กด F7 พี่ F7 พี่กด F7 ไปซ่อม F7 ไปซ่อมก่อนนี่คือเราวนนะผม
ไม่เป็นไร ขับได้อยู่
นะครับผมมากลับรถครับเมื่อกี้ไปผิดทาง
กลับรถอย่างไกลอ่ะบอกเลย
ยเคแม่งขับกลับรถแม่งอ้อมจังหวัดเลยอะ
กลับรถทีสิบกลับรถหนึ่งทีก็10 นาทีไปแล้วนะทุกคนนะ
เลี้ยวขวานะเข้าขวาครับ
อ้าวดูเขาเพิ่งบอก โคตรบ้าทุกคนนะ ตาย
เบรกได้เบรกนะครับ เอ้ยบอกตัวเองนะครับเบรก
<laughs> ข้างหน้าเขาทำอะไรอ่ะหน้าทำอะไรอ่ะ
<chuckles>
แล้วอ้าวพี่ไม้วับมาแล้วข้างหลังเรานี่เอง
ยัง
แล้วพี่ยังไม่พังเหรอพี่
เอ้าอะไรวะ
เอาแล้วพี่พัง100%แล้วไม่เหรอพี่
ยังอีกนิดนึง
นั่นเขากำลัง warp อยู่เขาใช้มุมกล้องอยู่นะทุกคนนะเขาจอดนิ่งเลยนะเขาจอดนิ่งเลยนะทุกคนนะ
ยัง เลย ยังไม่นิ่งเลยเนี่ยรถมันขึ้นไม่ได้นี่ รถมันพังแล้วว่ะกด F7 ไปละ
<laughs> นั่นแหละพี่รีบมาดีกว่าพี่รีบซ่อมรีบงานเนี่ยศูนย์มันอยู่ใกล้ๆเรานี่เองเพิ่งออกมานิดเดียวเองพี่ศูนย์อยู่ใกล้ๆเนี่ย
<chuckles> ใช่ไหมเข้าขวานะเดี๋ยวลงอีก
เข้าขวานะเออเออ
<chuckles>
ไอ้ปาล์มพาปาดซ้ายปาดขวาเมื่อกี้อ่ะโอ้โห
เดี๋ยว เฮ้ย
เนี่ยผมผิดทางตรงนี้แหละเมื่อกี้ที่มันผิดอ่ะ
ซ่อมรถไงวะ
ไม่ไหวเลย
service ใช่ไหมแล้วก็ไอ้มันซ่อมไงวะ
ทั้งหมดพี่ กดอันบนก่อนพี่ตัว S อันอะไรตัว S ตัว S อะไรกดให้มันทั้งหมดดีทั้งหมดแล้วก็กด confirm ออกมาพี่ service ทั้งหมด
service
ชิดขวามาได้เลยครับ
ทิศซ้ายไม่ใช่เหรอขวามันอีกทางหนึ่ง
เออนั่นแหละ เลี้ยวขวานะครับ
โอเค
อันนี้ซ่อมยังวะ
สองบัสหน้านี่เขากำลังไปแล้วอีกไกลไหมปาล์มถ้าจะเอารถ
เฮ้ยซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
อ๋อ
ลงนะพี่ อ่าเขาอยู่ข้างหน้าเรา
เอ้าพี่ไม่มาเล่นอยู่หน้าผมแล้วนี่
เออ แล้วลงไกลด้วยไงแล้วเขาจะรู้ทางไหม
ไม่
มาแล้ว
เออ
อยู่หน้าผมแล้วนี่อยู่หน้าผมแล้ว
ผมจอดรอผมจอดรอ
อ่า
เข้าซ้ายครับพี่เกม
โอเคครับผม เปิดไฟเลี้ยวด้วยสิ
หน้ารถพ่วงเปิดแล้ว เห็นไหมอะไฟหรือว่ามันจ้าเกิน
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แสงน่าจะเยอะ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นมาแล้ว no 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 no
นี่ครับผมแซงกับรถพ่วงใช่พี่
ใช่ไหมอ่ะ
มาแล้วผมอีกคันออกตัวมาแล้ว
แบบนิ่มนวลครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะขับแบบสมจริงแล้วนะทีนี้
ใช่ค่ะแบบนิ่มนวลเนาะทุกคนเนาะ
จัดไปครับ
คันข้างข้างหน้าเวลาจะเบรกก็บอกกันด้วยนะครับ
ครับผม
โอ้โหแล้วคือแบบ
ดูตูดอย่างใกล้อ่ะ
เลี้ยวขวานะครับนี่ปาดจากเลนขวาเอ้ยเลนสามอ่ะตัดไปเลยอ่ะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไอ GPS ในรถอะปกติผมจะปิดไว้ใช่ไหมไอ GPS อันใหญ่อะ
อ่า
อ่า
แล้วดูในรถมันมองไม่เห็นเมื่อกี้อะก็เลยกระทันหันนิดหน่อย sorry ครับ sorry หลาย
เออ
อ๋อตายตายตาย รถ
ๆผมนี่
ไม่ต้องมา
ผมแรงมากครับ
ยืนพื้นที่56นะครับ56กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ของผม 156อ่ะของผม156อ่ะ
ว่ารถวิ่งได้เท่านี้
โอ้ผม 86 อ่ะ
โอ้ยเก่งจัดเลยครับ
ผมความเร็ว90ไปนะ ตายตายตาย
ด้านยาวแล้วครับ
ไกลไหมอีกกี่ร้อยโลอะ
ของผมมันเป็นใหม่อะ
เกมเห็
อีกกี่ไมล์
นอะไรไหม
พี่ไมค์กำลังจะแซงแล้วทุกคนตัดหน้า
เห็นอะไรไหม
เอ้ยหลุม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 
ในหลุ
เออ
<giggles>
มอากาศอะดิไอ้ปาล์มโอ้
โอ้ ย
ว่าแล้ว รถพังอีกแล้ว
ไอ้ป้าไม่ทำอะไรอ่ะ
รถพังอีกแล้ว
โอ้ยรถผมขึ้นไป30กว่าเลยอ่ะ ไอ้ชนตูดรถ10 ล้อเหรอปาล์ม
ของพี่จะหมดคันเลยเมื่อกี้เนี่ยใส่เต็มตูดอะ
ใช่
ปาล์มเองขับอะไรเนี่ยเป็นคนนำที่แบบว่าไม่น่าจะรอดเลยพี่เอาจริง
เออ
ผมหันดูด้านหลังอยู่เมื่อกี้ <chuckles>
ๆโอ้ขับภายในก็ขับไปไปดูทำไมข้างหลังพี่
รถเพิ่งซ่อมมาเมื่อกี้
พี่กลับไปซ่อมอีกแล้วเหรอพี่หรือว่าออกตัวอยู่
ยัง
ของผม32%เนี่ยรถผมนี่
ครับเข้าปั๊มไหมครับ
ชิบหายละรถเน่า
นะครับผมยาวนะ
ไม่เข้า ไม่เข้าดีกว่า
โอเคยาวเลย
น้ำมันเหลือเยอะ
ชิบหายละเอารถน้ำมันหมดเหรอเอา เชี่ยละ
อ่ารถดับไปพี่รถเครื่องพี่มัน damage มันเยอะอะดิ
เออ ตามไม่ทันเลยทีนี้ ผมกลับไปซ่อมอีกรอบก็ได้
เอ้ยปั๊ม ไอ้นี่จะชะลอก็ไม่บอก
นะไม่ได้ชะลอเลยผมกด คันเร่งค้างอยู่
จะทำไมแม่งพี่จะจี้ตูดวะ
ซ้ายนะกระทันหันนิดหน่อย <giggles>
<laughs>
นี่ผมหลบขวาไง
เออชนอีกแล้ว โอเคสวยงาม
ไม่มาละป้าเดี๋ยวเราเปิดคลิปต่อ เดี๋ยวเดินคลิปต่อนะ
ไปนะ
อ่าทุกคนไป ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะทุกคนนะหลังจากที่ล้มลุกคลุกคลานกันมานะผม
<chuckles> ไปซ้ายนะครับ
โอเคครับผม กลับเข้าไปเลย
หมดกันความสมจริงคลิปนี้10 ล้อรถพ่วงมา
โอ้
<chuckles> ตัดออกนะทุกคนนะ
นะ <laughs> มีการตัดออกด้วยโคตรโกงอ่ะแล้วทุกคนเนาะ เขาไม่บริสุทธิ์ใจเหมือนเราเลยเนาะ
แหมคุณไม่ตัดอ่ะคุณเลียวเลย
โอ้ผมบริสุทธิ์ใจไงพี่โอ้โห ไป
ไฟแดงนะครับแยกหน้า
พี่ไม้ก็มาซิ่งจัดเลยนะทุกคนดูจากแผนที่นะผม
เบรกดึงเบรกมือเบรกซะ
เหมือนว่าเขาจะมั่นใจในระบบเบรกของตัวเองมากนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
เปิดไฟครับผม
เออ
ไฟเขียวแล้ว
ไม่ไปวะรถพ่วงเนี่ย
ก็นั่นสิ กดตัวเจตบไฟสูงใส่ S2 ครับผมรถบัส จะแดงแล้ว แล้วก็แดงไปแล้วผมไม่สนใจผมไปก่อนแล้ว มาครับผม
จะปาดหน้าสักทีเดี๋ยวโดนรถพ่วงคันนี้
เอาจัดเลยครับจัดเลย
ก่อนจะปาดหน้าสงสารคันหลังก่อนนะไหม
จัด
วงเวียนนะครับด้านหน้า
โอ้โอ้ถูกับ barrier
ชิบหายคนขับจะหลับแล้ว
เขาไม่ปิดโหมดแก้ง่วงมาไง มาครับผม
ใกล้ถึงแล้วนะโรงแรมอ่ะ
โรงแรมอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะทุกคนนะ
เกือบ
จะรอผมเบรกนะพี่
นะครับ
ไป บางปามเข้าใจร้อนอะไรนี่
ถึงโรงแรมแล้วนะทุกคนนะ
มาครับผมโรงแรม
เข้าทางไหนวะ
ขวามือนะทุกคนนะ
นั่นไงทางเข้าด้านหน้าไม่ใช่เหรอ
มันจะแคบๆหน่อยอะ เข้าผิดฝั่งวะเนี่ยปาล์มเข้าฝั่งนู้น
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เปล่าเอาเนี่ย เอาผม ไป
มาแล้วครับ
ส่งมาเข้าโรงแรมครับผม เอาการให้หนำใจเลยนะลูกทัวร์ ต้องกลับเอาหลังเข้าไหมเนี่ยหรือว่าเอาหน้าเข้า
จะฝั่งไหนดีวะฝั่งนี้นะ
เอาหน้าเข้าไหมหรือว่าหลังเข้า
เดี๋ยวพี่เกมถอยไปตรงนู้นก็ได้นะถอยยาวไปเลย
เอาหน้าเข้าหรือหลังเข้าหลังเข้าดิเข้าเราต้องเข้าช่อง10 ล้อดิ
ไม่จอดยังไงก็ได้
อันนั้นงั้นผมจอดอย่างนี้แล้วกัน
พี่ไม้เขามุดแล้วทุกคน
โอเค
เออแบบนั้นก็ได้มาขึ้นสามคันเลย
ใจเย็นนะครับ
ห่างๆหน่อยพี่เกม
นั่นแหละนั่นแหละไอ้ปั๊มเลยแล้ว พอ สวยครับ
ไป
เปิดประตูหน่อย
จัด
ตามเองถอยไปไหนอะ
ถอยอ่ะ
มาครับผม
เดี๋ยวได้ไปนึงถอยอ่ะ
อ่า ให้ใส่เกียร์ถอยอ่ะอ๋อพี่ไม่ใส่เหรอ
ใช่ <laughs> โอเคดับเครื่องเนาะ
ดับเครื่องดีกว่าครับผม
โอเคดับแล้วบอก
โอเค ดับแล้วครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวเราปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะคลิปนี้นะครับมาขับรถบัสนะฮะใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมกับทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม